ตอนนี้นะครับขอเชิญหัวหน้าทีมออกมาหยิบมีดครับ
เฮ้ยเห็นมีดอยู่แค่สองด้ามปกติมันควรจะมีมีดแปดอันแล้วยังไงแล้วหัวหน้าจะแบ่งยังไง
เชิญหยิบมีดได้เลยครับ
ยังไงอย่างนี้เหรอ อย่างนี้แหละ
โอ๊ตได้สีแดงอีน็อกได้สีเหลืองนะครับและโอ๊ตได้เบอร์หนึ่ง
ครับ
นั่นหมายความว่าเชฟโอ๊ตจะได้เลือกทีมก่อนนะครับ
เราได้เลือกทีมก่อนเราก็อ่ะเข้าทางเราละ
เชฟโอ๊ตเลือกก่อนคนสุดท้ายที่ผมต้องรับก็คือคนที่เหลืออยู่นะครับ
และคนแรกที่เชฟโอ๊ตจะเลือกคือใครครับ
บิ๊กครับผม
การร่วมงานกับเชฟโอ๊ตนี่ค่อนข้างสบายบือเลย
คุยกันง่ายสื่อสารกันสะดวกผมว่าน่าจะทำให้ทำงานง่ายขึ้น
แล้วเชฟอีน็อกคนแรกที่จะเลือกคือใครครับ
ผมเลือก เชฟจารึกครับ
ชัดเจน
เพราะอะไรถึงเลือกเชฟจารึกเป็นคนแรกครับ
ผมคิดว่าทีมผมต้องมีคนที่มีประสบการณ์เยอะๆเหมือนเชฟจารึกนะครับ
เชฟโอ๊ต
ครับผมอ่า พลอยครับผม
ผมกับบิ๊กเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดเท่าพลอยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้พลอยเข้ามาช่วยเก็บรายละเอียดให้
เชฟอีน็อกครับผู้ร่วมทีมคนที่สองครับ
เลือก เชฟเทียนครับ
ไปเลยครับพี่ครับ
เรารู้สึกว่าเราร่วมงานกับใครก็ได้
การเลือกคนแบบหนึ่ง สองใช่ไหมเราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้ว
อยู่แล้ว
โอเค เอาเลยครับ
ไปรู้ตัวแล้ว
ทำไมทุกคนมั่นใจขนาดนั้นว่าเชฟโอ๊ตจะเลือกเชฟโน้ตครับ
คนเขารู้กันทั้งประเทศครับผม
อยากคุมหัว
ตัดสินใจใหม่ได้นะ
ไม่อยากทำให้คนดูเซอร์ไพรส์หน่อยเหรอครับ
อย่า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 
เราเป็นผู้นำที่ดี
ครับผม
เลือกคนไหนก็ได้
ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ตคิดดีๆ
อย่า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 
เอาใครครับ
พี่โน้ตครับ
เอาไม่ใช่ผู้นำที่ดีนี่หว่า
ไม่ครับรายการ Top Chef ต้องเอาตัวรอดก่อนครับผม
เราเราไม่อยากเซอร์ไพรส์เราเราอยากให้งานเป็นไปได้อย่างราบรื่น
เชฟเชษจะต้องอยู่กับเรา บอกได้เลยว่าเอามือกุมหัว
ผมทีมไหนก็ได้ครับเขาจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมยังไงก็ได้หรือให้ผมเนี่ยหนึ่งคนกับเจ็ดคนผมก็เอา
ฟังเนื้อฟังตัวด้วยครับ
พี่เชษกับอีน็อกเคยมีปัญหากันมาก่อน กับเชฟเทียนก็เคยวัดฝีปากกันมาก่อน กับเชฟจารึกโอ้โห
Heliconia H Group.